อย่างที่บอกว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับประเพณีลอยกระทงในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมครับไปสำรวจเรื่องของราคาวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์กระทงกันบ้างครับ
ค่ะ
หลังจากที่ผ่านพ้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับหลายจังหวัดหลายแห่งนะครับก็ได้มีการงดกิจกรรมลอยกระทงไปนานครับแต่ว่าปีนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นครับทำให้บรรยากาศวันลอยกระทงก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งโดยทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์นะครับก็ได้มีการคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีเม็ดเงินนะครับสะพัดในช่วงของวันลอยกระทงเนี่ยมากกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาทนะครับถือว่าสูงสุดในรอบ สิบ ปีขณะที่บรรยากาศในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเองก็คึกคักเช่นเดียวกันครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องประกอบกับเดือนนี้ครับเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของทะเลฝั่งอันดามันอีกด้วยซึ่งในวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับไปสำรวจราคาวัสดุในการทำกระทงที่ร้านดอกไม้แถวตลาดหล่อโรงครับและก็สอบถามกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้ที่มาซื้อของด้วยก็พบว่าราคาวัสดุในการทำกระทงเนี่ยแพงขึ้นโดยเฉพาะราคาดอกไม้แต่ละชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกรักดอกมะลิกล้วยไม้ก็ปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงของประเพณีถือศีลกินผักแล้วประกอบกันว่าพื้นที่ของภาคกลางเนี่ยน้ำท่วมทำให้ราคาสูงขึ้นและก็คาดว่าช่วงของประเพณีลอยกระทงราคาก็จะขยับสูงขึ้นอีกครับ
ราคานี่คือมันจะแพงตั้งแต่ก่อนกินเจอยู่แล้วมาที่คือทั้งมีทั้งเหตุการณ์น้ำท่วม น้ำท่วมมาด้วยแล้วภูเก็ตก็คือของก็ราคาสูงขึ้นหมดเลย ตั้งแต่ก่อนกินเจอยู่แล้วค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ ผู้สื่อข่าวได้ก็ลงพื้นที่ไปยังสวนของคุณลุงค่ะ เป็นคุณลุงบุญเกื้อคงชนะค่ะ ซึ่งเป็นเกษตรกรชาวกะรนนะคะ ที่ได้มีการปลูกพืชผักผลไม้หลายชนิด อีกทั้งยังได้มีการเก็บใบตองที่อยู่ในสวนของตนเองนะคะ ส่งไปขายยังตลาด โดยคุณลุงก็บอกนะคะว่าใบตองที่นำมาขายค่ะ มีทั้งที่ปลูกเอง แล้วก็มีทั้งที่ขึ้นตามธรรมชาติ ในแต่ละวันค่ะจะมีลูกค้าสั่งเข้าสั่งเข้ามานะคะเป็นขายส่งค่ะกิโลกรัมละ
ครับ
ยี่สิบ บาท แต่ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงตอนนี้นะคะ มีการสั่งเพิ่มค่ะมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมแล้ว แล้วก็คาดการณ์นะคะว่าจะมียอดในการสั่งเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ เพราะเห็นว่าตอนนี้หลายภาคส่วนค่ะ ได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนหันมาทำกระทงจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้น โดยส่วนตัวเองก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายค่ะ
โลยี่ห้าไหมวะ นะ แต่ถ้าธรรมดาวันไอ้ธรรมดาทุกวันก็ โลยี่สิบบาทมันเพิ่มแล้วแต่วันนึงยี่สิบโลบ้างสิบโลบ้างห้าโลบ้างแค่นั้น คือวันลอยกระทงนี้เขาสั่งมาแล้วห้าสิบโล ยกกลวยด้วยยกกลวยห้าสิบเวน